ก็มี นะครับ วันนี้ ได้มีโอกาส ขึ้นมานะครับพอดีท่านนายก อบจ เชียงใหม่ท่านรองนายกอบจเชียงใหม่ท่านปลัด อบจเชียงใหม่วันนี้ข้ามเขตพอดีบ้านท่าน
เอาหักเลยครับหักหักเลยครับหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายไปทางนี้ไปทางนี้
ก็หักซ้ายทางนู้นไม่หัก เป็นจราจรที่สอบประวัติเนี่ย
เออซ่อมบ้านแล้ว
ข้าวนะครับ
โอ้สุดยอดครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่ ท่านผู้การภาคห้าครับ
คุณยาวนี่มันก็
เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวตำรวจที่ช่วยประสานให้ครับ นี่นี่ท่านนายใหญ่ผ่านห้าประสานผ่านห้า
เปิดรถ ต้องช่วยกัน
ครับ
ไปวางหรือว่าน้ำ ยกไปวาง
ยกไปวาง
ของไม่อายมันอำเภออะไรนะ